และตอนนี้นะคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ตำบลห้วยขุนรามนะคะอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะ เพื่อมาดูการเลี้ยงโคนมนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนในเขตที่มีการจัดตั้งนะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ กลุ่มผู้เลี้ยงโคนมในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ โดยมีพี่น้องเกษตรกรค่ะได้ศึกษาและก็เรียนรู้เพื่อผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ส่งต่อเข้าโรงงาน เข้าสู่กระบวนการต่างๆ จนกระทั่งมาเป็นนมกล่องที่พวกเราทุกคนเนี่ยได้ดื่มกินกันนะคะ และการรวมกลุ่มของพวกเขาค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ เป็นอย่างดีมากจากหน่วยงานในภาครัฐ แล้วก็เอกชนค่ะ โดยเฉพาะนะคะสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะ หรือว่าสปก.นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาได้เข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็แนะนำค่ะ ให้พวกเขานะคะ ได้ทำน้ำนมที่มีคุณภาพ แล้วก็ส่งถึงมือผู้บริโภคโดยตรงค่ะ เพื่อให้เกิดความกระจ่างนะคะ ว่าทางสปก.เนี่ยเข้าไปให้การสนับสนุนนะคะ กลุ่มผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยทางด้านใดบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดลพบุรีกันค่ะ และตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับท่านชัยอนันต์วราชิตค่ะ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดลพบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ พื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเป็นของสปก.ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
พื้นที่ปฏิรูปที่ดินของอำเภอพัฒนานิคม
ค่ะ
จังหวัดลพบุรีเนี่ย 125,000 ไร่ เฉพาะส่วนของที่เรานั่งอยู่นี้เป็นตำบลห้วยขุนราม มีหน้าที่ประมาณ 62,000 ไร่
ค่ะ
เกษตรกรประมาณ 4,000 คน
อืม แล้วทางนี้เนี่ยทางสปก.ได้เข้าไปสนับสนุนการเลี้ยงโคนม ตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
เมื่อปี 2553 กลุ่มวิสาหกิจโคนมที่มีคุณมานิตโตล่ำเนี่ยเป็นประธานกลุ่ม
ค่ะ
ได้มีการ ขอกู้เงินจากสปก.
อืม
ลพบุรีนะครับ วงเงิน 2 ล้านบาท
ค่ะ
สำหรับสมาชิก 20 ท่าน ก็ได้รายละ 100,000 บาท
ค่ะ
เงินกู้ 1,100,000 บาทนี้นะครับ ต่อท่านเนี่ย ปลอดดอกเบี้ย ปีแรก พร้อมเงินต้น ส่วนปีที่ 2 ถึง 4 ก็ชำระหนี้ 4 ปี ปีละ
ค่ะ
25,000
แล้วทางสปกเนี่ยค่ะได้มีกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆอะไรเข้าไปหาเกษตรกรบ้างคะ
ในปี 2556 นี้จะมีการฝึกอบรมศิลปาชีพ
ค่ะ
แปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำนม วิทยากรก็จะมาจาก ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หน้าที่บ้านของคุณมานิตแห่งนี้
อ๋อ แล้วในอนาคตล่ะคะทางสปกเนี่ยจะมีการสนับสนุนกิจกรรมใดๆเพิ่มเติมเข้าไปอีกไหมคะ
ได้สอบถามกับคุณมานิตก็คุณมานิตบอกว่าต้องการ ได้เครื่องผสมอาหาร ก็คงต้องนำเสนอ โครงการตัวนี้ให้ผู้ใหญ่ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยโครงการมันต้องมาจากเกษตรกรก่อน ไม่ใช่ผู้ใหญ่สั่งลงมา เพราะว่าบางทีมันไม่ตรงความต้องการนะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทางสปกเนี่ยได้เล็งเห็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทางกลุ่มนะคะผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยได้มีการต่อยอดออกไปนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าทางสปกเนี่ยไม่ได้ให้แค่ที่ดินในการทำมาหากินเท่านั้นนะคะแต่ยังให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้แหล่งเงินทุนด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านชัยอนันต์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราได้คุยที่มาที่ไปกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกับประธานกลุ่มนะคะผู้เลี้ยงโคนมค่ะพี่มานิโตล่ำนะคะซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะพี่ขา ต้องถามพี่ก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปในการที่พี่มีสิทธิเข้ามาทำในเรื่องของโคนมตรงนี้เนี่ยเข้ามาได้ยังไงอะคะ
ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของสปก.ได้มอบสิทธิ์ ในการใช้ที่ดินในเรื่องของการทำภาคการเกษตรนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งโคนมก็เป็นส่วนหนึ่งที่กรมส่งเสริมได้สนับสนุน ในพื้นที่ของสปก.ซึ่งตรงนี้นะครับสปก.ได้เปิดให้ในส่วนของภาคการเกษตรอยู่แล้วนะครับเพราะโคนมก็คือภาคการเกษตรชนิดหนึ่งนะครับกรมส่งเสริมก็เลยให้เม็ดเงินกู้นะครับผ่านทางธกส.ออกมา
ค่ะ
และให้จัดเลี้ยงในส่วนของ ในพื้นที่ของสปก.จังหวัดลพบุรีนะครับจำนวนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ100
ค่ะ
รายเลี้ยงตรงนี้มา
แล้วตรงนี้เนี่ยพี่เลี้ยงโคนมตรงนี้มานานหรือยังอะคะ
23 ปี
แล้วก่อนที่จะได้น้ำนมที่มีคุณภาพแบบนี้มันต้องผ่านขั้นตอนหรือว่าต้องทำยังไงก่อนนะคะ
อ๋ออันดับแรกนะครับคือ1โคต้องมีสุขภาพที่ดี และได้รับสารอาหารที่
ที่นี่แบบสุขภาพดีมาก ค่ะ
พอเพียง
ค่ะ
ตัวหลักๆก็คือหญ้านะครับ
อ๋อ
หญ้าของเขานะครับซึ่งณวันนี้คือหนึ่งในส่วนของสปก.เองก็เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของโครงการปลูกหญ้าร่วมกับกรมปศุสัตว์ นะครับคือหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่
ที่เขากำลังแบบรับประทานกันอยู่เนี่ยนะคะอร่อยอร่อย
คือเขาจะ อร่อยมากนะครับซึ่งเป็นหญ้าที่โตไวตายช้า ซึ่งเหมาะกับเกษตรกรรมในส่วนของเขตนี้นะครับ
แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทางสปกเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะคะในเรื่องของการเลี้ยงโคนมในเขตปฏิรูปที่ดินตรงนี้
ในเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ลืมตาอ้าปากได้พอสมควรตามอัตภาพนะครับจำกันมาตลอดทั้งชีวิตคือพอเพียงนะครับถ้าพอเพียงเมื่อไหร่อยู่ได้ทันที
อืม อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นอาชีพที่พระองค์ท่านพระราชทานเรามาเป็นอาชีพเดียวที่สามารถเห็นเม็ดเงินตั้งแต่เริ่มแรกว่ารู้ต้นทุนเท่าไหร่ รู้รายได้ตัวเองเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
อืม
ลง1ลิตรเราก็ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเห็นเลยปัญหาของเขาก็คือหนึ่งในส่วนของต้นทุนที่สูงขึ้นทุกวัน
ค่ะ
นะครับในส่วนของโคนม
อืม
นะครับอาหารข้นจะถูกปรับขึ้นไปปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 3-4 ครั้งครั้งละประมาณ
ค่ะ
10-20% เพราะฉะนั้นณวันทุกวันนี้อาหารตามสูตรของเขาเนี่ยตามสูตรจะโลละ10 บาท
เหรอแล้วตัวหนึ่งนี่กินโอ้โห
10บาท ตัวหนึ่งกิน5โลนะครับ
ว้า
ต่อมื้อนะครับ
ต่อมื้อเลยเหรอคะ
ต่อมื้อ
วันหนึ่งก็สมมุติ3มื้อก็15โลต่อตัว
ครับผม
ก็ถือว่าสูง
นี่เขาจะใช้แค่ 2มื้อ
อ๋อ2มื้อเหรอคะ
2มื้อก็10กิโล10 กิโลก็ประมาณ50
ค่ะ
บาท
แล้วตรงนี้เนี่ยพี่มานิตอยากจะให้หน่วยงานหรือว่าภาครัฐเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
ซึ่งโครงการตรงนี้เราได้ผลักดันมาค่อนข้างจะมากนะครับในเรื่องของอาหาร TMR ตรงนี้เราได้ประสานงานไปที่สปก.นะครับว่าเราอยากได้เครื่องผสม TMR มาใช้ในกลุ่มอยู่ประมาณ20 กว่ารายเนี่ยแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับซึ่งเป็นกำลังผลิตเล็กๆนะครับประมาณชั่วโมงละตันพอถ้าเกิดมาได้ตรงนี้เสร็จชุบเนี่ยต้นทุนในการในกลุ่มของเราเนี่ยจะต่ำผสมสามารถจะผสมใช้ได้เลยนะครับต้นทุนอาหารข้นก็จะลดลงนะครับจาก10 บาทจะเหลือ5 บาททันที
และนี่แหละค่ะคือความรู้สึกทั้งหมดนะคะจากประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลห้วยขุนรามอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะพี่มานิตนั่นเองนะคะต้องขอบคุณพี่มานิตมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้เห็นแล้วนะคะว่ากว่าที่เราจะได้น้ำนมมาสักหนึ่งหยดแล้วก็ดื่มกันอร่อยๆเพื่อสุขภาพเนี่ยขั้นตอนแล้วก็วิธีการเลี้ยงเนี่ยโอ้โหยากแล้วก็แสนลำบากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยต้องช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ดื่มนมกันทุกวันนะคะทั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะสปก.หรือว่าสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะที่สนับสนุนนะคะกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมนะคะในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้แล้วก็สร้างความเข้มแข็งจนทำให้มี ฟาร์มโคนมแบบนี้แล้วก็ผลิตนมที่มีคุณภาพให้พวกเราได้ดื่มกินกันค่ะ